ฟุบ <sighs> นี่เขายังเป็นคนอยู่ไหมเนี่ย ทุกๆสิ่งทุกๆอย่าง ภายในระยะรัศมี 100 ไมล์เนี่ย สูญสลายหายไปหมดสิ้น <sighs> กูซานตงเนี่ยน่ากลัวจริงๆ ดีนะที่พ่อบ้านโจ แนะนำเราได้ทันเวลา ไม่งั้นน่ะพวกเราคงไม่เหลือซาก กลายเป็นฝุ่นผงไปแล้ว <sighs> เจ้าเด็กปีศาจไร้พ่ายเนี่ย เป็นสัตว์ประหลาดอย่างแท้จริงเลย เราจะไม่ขอไปยุ่งเกี่ยวกับเขาอีก ต่อให้พ่อบ้านโจเนี่ย จะทรมานเราขนาดไหนก็ตาม เราจะไม่มีทางเห็นด้วยกับแผนการบ้าๆแบบนี้อีก เจอตัวพวกแกแล้ว ไอ้เจ้าพวกบ้า อาจื๋ย ใครคือคนที่ต่อยข้า ก้าวออกมาซะ เขาเป็นคนทำ มันไม่ใช่ความผิดของข้านะ ข้าไม่มาอาจทำหรอก ถ้าข้าไม่ถูกบังคับน่ะ โอ้ แล้วใครกันล่ะ ที่เป็นคนบังคับเจ้า เขาก็คือ กูซานตง ในที่สุดท่านก็มาที่นี่จนได้ ขอบคุณสวรรค์ ข้าคิดว่าพวกเราจะไม่ได้เห็นหน้าท่านอีกแล้ว มีอะไรหรือ ทำไมพวกเจ้าถึงคิดหนี และทำไมพวกเจ้า ถึงวางค่ายกลสายฟ้า เพื่อทำร้ายข้าล่ะ ท่านพูดเรื่องอะไรน่ะ ใครเป็นคนวางค่ายกลอย่างนั้นเหรอ เจ้าไม่ได้เป็นผู้วางค่ายกลสายฟ้านี่อย่างนั้นเหรอ เปล่านะ ถ้าข้าเป็นคนวางค่ายกล ทำไมข้าถึงติดอยู่ข้างในค่ายกลกับท่านล่ะ หา เจ้าจะบอกว่าเจ้า ติดอยู่ในค่ายกลนี่เหมือนกันอย่างนั้นเหรอ ถูกต้อง ถ้าไม่อย่างนั้นแล้วก็พวกเรา คงจะกลับไปหาท่าน พร้อมกับสมุนไพรนานแล้ว อะไรนะ เจ้าติดอยู่ที่นี่ เพราะว่าเจ้า มาเอาสมุนไพรอย่างนั้นเหรอ กูซานตง ท่านรู้ไหมว่าทำไมถึงมีค่ายกลสายฟ้าระดับ6อยู่ที่นี่ เพราะว่าที่นี่ มีของที่มีค่า อย่างสมุนไพรระดับ8อยู่ มีบางคนน่ะ วางค่ายกลไว้เพื่อปกป้องมัน เพื่อให้ท่านได้สมุนไพรอันนั้น พวกเราอ่ะ ถึงกับยอมเข้าถ้ำเสือเลยนะ แล้วก็เกือบเอาชีวิตไม่รอด แต่ว่าต้องขอบคุณท่านจริงๆนะ ที่ท่านมาได้ทันเวลา โอ้ แต่ว่าทำไมท่านถึงพูดว่าพวกเราอ่ะ คิดจะหนีกันล่ะ ข้าบอกท่านไปแล้วไม่ใช่เหรอ ว่าข้าจะมาตามล่าหาสมุนไพร ก็ เออ มันก็จริงแฮะ <laughs> กูซานตงเนี่ย มีพลังที่แข็งแกร่ง ร้ายกาจอย่างไม่ต้องสงสัย แต่ว่าก็ไร้เดียงสาอย่างกับเด็ก และที่สำคัญไปกว่านั้น เป็นคนที่หลอกได้ง่าย แฮ่ๆ ข้าผิดเอง หืม ไม่สิ งั้นในเมื่อพวกเจ้าอ่ะ ติดกับค่ายกลนี่ แต่ทำไมเจ้าสี่ตัวเนี่ย ถึงเคลื่อนไหวในค่ายกลได้อย่างอิสระล่ะ ถึงขนาดต่อยข้าได้ด้วย นี่มันข้า โอ้ แย่แล้ว ตั้งแต่แรกเริ่ม พ่อบ้านโจอ่ะ วางแผนไว้ว่า ถ้าเราไม่สามารถใช้ค่ายกลอ่ะ หยุดเขาได้ เราก็จะแซงเล่นละคร ตบตาเขา เราจะแซงทำว่าเราอ่ะ เป็นผู้เสียหายเหมือนกัน แต่พวกเราอ่ะ กล้าหาญที่จะเผชิญกับอันตราย เสี่ยงชีวิต เพื่อเจ้าเด็กนี่ อย่างนี้มันถึงจะอธิบายได้ว่าทำไมพวกเราอ่ะ ถึงอยู่ในค่ายกลเหมือนกัน แล้วก็ทำให้เจ้าเด็กเนี่ย รู้สึกเห็นใจ ใครจะคิดกันล่ะว่าเจ้าสี่ตัวเนี่ย กล้าทำถึงขนาดไปต่อยเขา พ่อบ้านโจ พวกเราอ่ะ โยนเจ้าสี่ตัวเนี้ย ให้หมาป่าขย้ำกินซะดีไหม ท่านรู้จักค่ายกลอย่างนั้นเหรอ เปล่า ข้าก็ว่าอยู่ ดีจริงๆ หา ฮ่าฮ่าฮ่า ท่านอย่าเพิ่งเข้าใจผิด ข้าแค่ต้องการอธิบายให้ท่านเข้าใจเท่านั้น ค่ายกลน่ะ แบ่งเป็นระดับตั้งแต่ระดับ1ถึงระดับ12 ขึ้นอยู่กับพลังของมัน และรูปแบบของมันมี3รูปแบบ คือค่ายกลที่ใช้กักขัง ค่ายกลที่ใช้เพื่อสังหาร และค่ายกลที่ใช้เพื่อทำให้สับสน และค่ายกลสายฟ้านั่น เป็นค่ายกลที่ใช้เพื่อสังหาร แต่ว่ามันก็มีค่ายกลกักขังซ่อนอยู่อีกชั้นหนึ่งด้วย ท่านรู้ใช่ไหม อืม แต่ว่าท่านน่ะได้สังเกตเห็นไหม ว่ามันก็มีค่ายกลที่ทำให้สับสนซ้อนอยู่อีกชั้นหนึ่งด้วย นี่เจ้าจะบอกว่าข้าน่ะโดนค่ายกลที่ทำให้สับสนด้วยอย่างนั้นเหรอ ไม่มีทางหรอก มันไม่ใช่ว่าข้าไม่เคยติดอยู่ในค่ายกลที่ทำให้สับสนมาก่อน แม้ว่าสิ่งที่ข้าเห็นน่ะอาจจะเป็นภาพลวงตา แต่ว่าจมูกของข้าไม่เคยโกหกข้าหรอก เจ้าหมอนั่นน่ะต่อยข้า และข้าจับได้คาหนังคาเขาเลย ข้าไม่ได้บอกซะหน่อยว่าท่านน่ะติดกับค่ายกลและเห็นภาพลวงตา แต่ว่าเขาต่างหากที่ติดกับ ข้าขอถามอะไรพวกเจ้าหน่อย นี่พวกเจ้าสี่คนน่ะโจมตีกูซานตงจริงๆอย่างนั้นหรือ พวกเราอ่ะติดกับภาพลวงตานั่นทำให้พวกเราคิดว่าท่านน่ะเป็นคนอื่น ได้โปรดให้อภัยเราด้วย อย่างนั้นเหรอ งั้นใครกันล่ะ ที่เป็นปีศาจที่พวกเจ้าอ่ะเอาแต่พูดถึงกัน ก็เขานี่ไง ฮ่าฮ่า ถ้างั้น คนที่พวกเจ้าอ่ะต้องการจะจับและสังหารก็คือข้าสินะ ไม่รู้ไม่ชี้
โปรดติดตามตอนต่อไป อย่าลืมกดติดตามและกระดิ่งแจ้งเตือนนะจ๊ะ